วันนี้จะมาสอนทิปการโหลด ซอฟต์แวร์ของ FiiO KB1 และการตั้งค่าการเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันของคีย์บอร์ดนะครับหนึ่งคือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ FiiO นะครับ พิมพ์คำว่า FiiO KB1 Software นะครับ จะเจอลิงก์สำหรับการดาวน์โหลด ให้ดาวน์โหลด ภายในลิงก์ของ เว็บไซต์นะครับ ครับเมื่อคลิกดาวน์โหลดแล้วจะเจอหน้า Google Drive แบบนี้นะครับ ให้คลิกดาวน์โหลดที่มุมขวามือบนครับ หลังจากกดเข้าไปแล้วตัว หน้าเว็บจะทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ซอฟต์แวร์ลงให้ใน การดาวน์โหลดนะครับ ให้เข้าไปเปิดในการดาวน์โหลดภายในเครื่องครับ ครับ ก็จะพบเป็นไฟล์ zip ของ FiiO Keyboard นะครับ ให้ดำเนินการคลิกขวาครับ ทำการแตกไฟล์ออกมาครับ จะได้เป็นไฟล์คีย์บอร์ด ไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ FiiO Keyboard ครับ ขั้นตอนนี้ตัว โปรแกรมจะแจ้งเตือนว่ายังไม่มีอุปกรณ์ของ FiiO เสียบอยู่นะครับ ให้ดำเนินการเสียบ FiiO KB1 เข้ากับตัวสาย USB Type C ที่เราเตรียมไว้ครับ หลังจากเสียบขึ้นแล้ว ตัวสินค้าจะขึ้นไฟติดนะครับ เสร็จแล้วดำเนินการกด ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้ให้กดการ Research Driver นะครับ หากจะเจอ FiiO KB1 ขึ้นมานะครับ ให้ทำการกดที่ลูกศรเพื่อเข้าไปในการตั้งค่านะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการ ตั้งค่าของ FiiO Keyboard นะครับ ในการตั้งค่าการเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้ดำเนินการกด ดำเนินการเลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่งภายในคีย์บอร์ดนะครับ ของตัว FiiO KB1 เราจะเอาเลือกเป็นปุ่ม mute เสียงครับ คือปุ่มกลาง ใช่ครับ กดเข้าไปครับ ปรับไปที่โหมดเรื่องเป็น SW นะครับ SW คือจะเป็นการ Switch Mode ครับ แล้วก็ Set FN Level คือให้เปลี่ยนไปที่ FN ไหนนะครับ เราจะตั้งเป็น FN 1 ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วกดปิดครับ หลังจากนั้นเราจะไปที่ FN 1 นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม mute เสียงนะครับ มันจะกลับมาเป็น FN ไปเป็นที่ฟังก์ชัน 1 ส่วนเนี้ยถ้าเราอยู่ในฟังก์ชัน 1 เราจะไม่สามารถกลับไปที่ ฟังก์ชันอื่น หรือ base function ได้ เราต้องทำการตั้งค่าปุ่มเดียวกันของฟังก์ชัน 1 ให้เป็น FN 2 หรือ 3 หรือ 4 หรือ base function นะครับ กดเข้าไปที่ ปุ่มกลางนะครับ แล้วก็เลือก SW เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ แล้วก็เลือกเป็น FN 2 นะครับ เราจะตั้ง แบบนี้วนไปทุก FN นะครับ เพื่อจะให้การปรับโหมดหมุนวนครบหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับ แล้วเข้าไปที่ FN 2 เหมือนการตั้งค่าเหมือนเดิม แต่อันนี้ผมตั้งเป็น Fn 3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้า 3 หน้า 4 เลยครับ หน้า 3 จะตั้งเป็นหน้า 4 นะครับ แล้วก็หน้า 4 จะตั้งเป็น base Fn คือ Fn 0นะครับ ถ้าส่วนนี้จะสามารถดำเนินการกดปุ่มกลางและบนฟังก์ชันทั้ง 5 ได้ในปุ่มเดียวครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ตั้ง base Fn ไว้เป็นปุ่มคีย์บอร์ด A นะครับ นี่ครับ ตัว base Fn จะเป็น A นะครับ แล้วก็ F1 จะเป็น B ครับ F2 จะเป็น C F3 จะเป็น D แล้วก็ F4 จะเป็น F นะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่หน้าค้นหานะครับ เดี๋ยวเปิดไฟล์ข้อความของเทปนะครับ เดี๋ยวเราควรยกขึ้นมานิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสปุ่มแรกกันนะครับ ขอจะเป็นตัว A นะครับ แล้วกดเปลี่ยนฟังก์ชันครับ เป็นตัว B ครับ กดเปลี่ยนฟังก์ชันครับ C ครับ กดเปลี่ยนฟังก์ชันครับ เป็น D ครับ เป็น F ครับ อันนี้ก็เราจะได้ครบทั้ง 4 ฟังก์ชันแล้วนะครับ จากการกดปุ่มมิวเสียง เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นๆ สำหรับปุ่มอื่นก็มีการตั้งค่าได้หลากหลายครับ